ถ้ามีคนมาจีบพี่ไผ่ ไม่ ถ้ามาจีบแล้วเขาไปรู้สึก happy มากกว่ามันก็คงรู้สึก fail fail แปลกๆแหละทุกคนแบบแต่มันก็ก็กูไม่ใช่แฟนเขาอะกูทำอะไรได้อะก็จะมี แล้วก็แบบไม่อยากไปกั้นขีดแต่จริงๆอะก็ไม่ได้ติดนะถ้าสมมุติเขาจะแบบมีคนมาจีบหรืออะไรเงี้ยคือหนูถึงแบบไม่อยากให้ทุกคนแบบไปล็อกมงหรืออะไรอย่างนั้นขนาดนั้นคือเรา เขาเรียกอะไรอะ มันก็คงรู้สึกน้อยแหละถ้าเขาแบบไปแบบ ไปลื่นใส่คนอื่นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แต่มัน <laughs> มันก็พอได้เป็นอย่างกันนะแม่เข้าใจบ่สู ใช่แต่ถ้าถามว่าพี่ไผ่ชัดเจนคือเขาก็น่ารักกับหนูเว้ยหนูถึงน่ารักกับเขาไง เข้าใจปะ เขาก็น่ารักกับหนูไงหนูถึงน่ารักกับเขา